วิ่งบนล่างสามกับหกวิ่งบนล่างสามกับหกนะครับเด้อ
ตัวเน้นๆตัวเน้นๆเดี๋ยวอาจารย์ที่ตีกรอบให้
ตีกรอบเลย
ตีกรอบเลย
ตีกรอบเลยไม่ต้องขีดเส้นใต้
ตีตีกรอบสีน้ำเงินเลยครับ ตัวเน้นๆเม็ดเดียว
อืม
เอาตีกับตีเพิ่นวะเอาจังไดน้องบานี่แรงเงาให้พร้อม <laughs> เอาบ่ได้มาตามโดนแล้วเนาะพี่น้องถ้าบ่แน่แล้ว ของอาจารย์พรชัยนี่แต่ก่อนนี่เขา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาตามตัวเลขแนวทางเลขสูตรของอาจารย์พรชัยนะครับแอดมินเดินทางมาตามที่ทำงานอาจารย์พรชัยหลายงวดแล้วนะครับที่เราไม่ได้ตามนะครับ ตัวเลขของอาจารย์พรชัยเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ อย่างมากก็ไม่เกินสี่หางนะครับสองตัวสี่หางนะครับ แล้วก็มีตัววิ่งนะครับ เคยเข้าติดต่อกันมาสี่ห้างวด หลังๆมาหลุดหลุดไปสองงวด อาจารย์พรชัยบอกงดไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะไปตามจะได้ตัวไหนอย่างไรไปกันเลย สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่ะ
สวัสดีครับ
บ่เห็นกันตั้งโดน
ไม่เห็นกันตั้งนาน
แม่น
จักเดือนหรอฮึ
ห้อย
โอ้หลายหลายงวดแล้ว
เกือบเกือบสิลืมกันเนี่ย
หลายหลายงวดหลายเดือน
เกือบสิลืมกันแล้ว
อืม
บ่ลืมดอกคิดฮอดอยู่แต่ว่าอาจารย์บ่ปล่อยหยังวะ
แม่น
กันบ่ปล่อย
เออ
โอ้ยว่ามันบ่ถูกก็สิคร้านตั๋วพี่น้อง
บ่บ่แม่นตัวก็เฮ็ดสูตรเป็นแนวทางเนาะผู้ใดสิฮู้ว่ามันถูกบ่ถูก
แม่น
ได้เฮ็ดมาตลอดบ่ล่ะหลังจากที่บ่ได้ปล่อยออกช่องก็เฮ็ดมาคือเก่าบ่
ก็เฮ็ดมาตลอดอยู่ก็มีบ้างถูกบ้างบ่เนาะ
อืม
อืมงวดถูกงวดบ่ก็ว่าสิถูกเบิดทุกงวดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับผม
แต่โดนแล้วล่ะเลขเพิ่นบ่บ่เข้า
อืม
อืม
เพิ่นเลยว่าเซาว่าซั่นว่า
เบรกไว้ก่อน
อืมเบรกไว้ก่อนไปไปขอทายเพิ่นก็ว่า
แม่น
คือตัวพี่น้องพุ่นนะ <laughs> เซาไว้ก่อนว่าซั่นว่า
แม่นๆ
แต่ว่าแถวนี้มานำฮอดหม้องเฮ็ดงานเด้นี่
ครับ ครับ
มาตามฮอดหม้องเฮ็ดงานเลย
ครับ
เพราะว่า อาจารย์พรชัยนี่กลับบ้านค่ำซุมื้อเลิกงานค่ำมื้อนี้มาตามก็เคิกงานเพิ่นหน่อยหนึงเนาะก็ต้องขอขออนุญาตอาจารย์เด้อ <laughs> วันนี้ปล่อยก็ปล่อยว่าซั่นเอาลองเบิ่งเปิดซ้ำเปิดศักราชใหม่นั่นล่ะเนาะ
อือ
มาฮอดก็บ่ยากเนาะอาจารย์เนาะ
คือเก่าแล้วเนาะ ให้คือเก่าแล้วเนาะแบบเก่าแล้วครับ
ครับครับ
เลขวิ่งสองตัวสามตัวคือเก่าแม่นบ่ครับ
อาจารย์พรชัยนี่บ่หลายตัวดอก เป็นเลขสูตร เลขสูตรคำนวณ
จำนวน
ปกติแล้วนี่บ่เกินบ่เกินสี่หางอย่างหลายหลายที่สุดคือสี่หางที่อาจารย์พรชัยปล่อยแล้วก็จะมีตัววิ่งเนาะเลขอ่าตัววิ่ง อ๋ออ่ะ
ตัวหนังสือนี่พ่อปันพิมพ์นี่ครับพี่น้อง
พอปันพิมพ์เอาแล้วนะ
อ่า
เนี่ย
ตัวหนังสือพ่อปันพิมพ์มันเด้
อ่ะ Perfect Car Care อ่ะ เป็นสูตรเก่าเนาะอาจารย์พรชัย
ครับครับ
สูตรนี่ยังก็ สูตร ร้อยมาลัยวะติ อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนให้คราวเดียวพี่น้อง เพิ่นน่าจะคำนวณไว้แล้วเพราะว่าจับคู่ให้เลย อ่ะ รอแป๊บหนึ่งครับ จับคู่ให้เลย มีจักหางเนาะเที่ยวนี้ เอา นี่เอาเขียนกันหม่องนี้เลยเพราะว่าอยู่ด้านหน้า เป็นร้านค้าแค่เนาะเพิ่นก็จะเสียงดังจักหน่อยหนึง ก็เลย ขออาจารย์พรชัยมาถ่ายทำอยู่ด้านหลัง รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ซ้ำนี่สิอาจารย์
ครับ
เอาสามตัวบ่มีติ
อย่าเอาตัวตัวสองตัวก็ยาก
ได้ ได้คืบอยากเอาศอก <laughs>
จับให้แน่จับให้แน่ล่ะ
อืม
เอา
แม่นเลขมีสามตัวเหรอ
อ่าล่ะ
จับเอา
เที่ยวนี้สามหางครับพี่น้อง
อืม
มีสามศูนย์ สามหกหกศูนย์
อืม
ตัววิ่งนี่มีสามกับหกอันนี้บนล่างคือเก่าเนาะอาจารย์
ครับครับครับ
วิ่งบนล่างสามกับหกนะครับเด้อ
ตัวเน้นๆ ตัวเน้นๆเดี๋ยวอาจารย์ที่ตีกรอบให้
ตีกรอบเลย
ตีกรอบเลย
ตีกรอบเลยไม่ต้องขีดเส้นใต้
ตีตีกรอบสีน้ำเงินเลยครับ ตัวเน้นๆเม็ดเดียว เอาตีกับตีเพิ่นวะเอา จังไหนน้องบานี่ แรงเงาให้พร้อม <laughs> เอาบ่ได้มาตามโดนแล้วเนาะพี่น้องถ้า บ่แน่แล้วของอาจารย์พรชัยนี่แต่ก่อนนี่เขาติดต่อกัน สามสี่ งวดเนาะ หลังจากบ่เขางวด สองงวดติดแล้วเซาเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มาใหม่แล้ว สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไปบนรางเด้อพี่น้องสามศูนย์ สามหก หกศูนย์แล้วก็วิ่งสามวิ่งหก อาจารย์ถ้าสามตัวนี่ลองจับเบิ่งแหน่เป็นหยังจักหน่อย
เอานำกันนี่แหละครับ
เอา
ศูนย์สามหกอะไรจังซี่
ศูนย์สามหก
อืมให้ให้จับเอานำกันนี่แหละ
จับเลยครับ
จับจับเลยครับเขียนเขียนให้แน่ครับหางเดียวเลย
ตัวเดียวหางเดียวเลย <laughs>
เอา
อีกห้า
ครับ
ชุดเดียวหางเดียวเลย
อ่ะ ศูนย์ สาม หกเม็ดเดียว เอาพี่น้องบาดนี้เบิ้งคลิปเต็มเต็มบาดนี้แคปได้แคปเลยครับ
นี่
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้าย
ชุดเดียวหางเดียวนะครับผม
นานๆปล่อยทีมีเฮแน่
ศูนย์สามหก
อาจารย์เบอร์โทรสิให้เพิ่นบ่
ศูนย์สามหก
บ่ต้องให้เพิ่นก็ได้ดอก เพราะว่าโทรมาเดี๋ยวนี้ถ้าเบอร์แปลกๆมันบ่ค่อยรับแหมมันหลายแต่อั่น
เด้อ มันหลายแต่
อั่นหมู่นั้นมา
มอชอสิ
หาแหมอืม
เออ
มีแต่มอชอหลายหลายสิ
แม่น
เออ
มอชอวะเลย
มิจฉาชีพ
มอมอชอมอชอ
<laughs> เออหมอชอ
มีแต่หน่วยเฉพาะกิจมาแหม
โอ
เอ้อ
อืม
มีแต่พวกที่ อาชีพหลอกลวงน่ะ
อืม
ครับอ้าวพี่น้องแคปเด้อสำหรับแนวทางอ.พรชัยนะครับผม อ่าพี่น้องก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
มีแต่สิอั่น ปิดบัญชีเราพู้นล่ะห่าลางอ้าย
เออ
อืม
อืม
ลางเที่ยบัญชีเฮาฮอดบ่มีซ้ำ
โทรให้เว้ากับเพิ่นนั้นเพิ่นนี้พู้นล่ะ
เออ
อืม
เขาเอิ้นหยังก็ call center
อืม
อืม
เออพี่น้อง
เอา
แม่น
ก็ระวังเด้อครับ
ฝากถึงพี่น้อง
ตอนนี้
เอฟ ซี นะเอาสำหรับแนวทางในวันที่สิบหกนี่
ครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางเด้อครับอย่าถ้าอั่น ไปเชื่อคักหลายเพราะว่าก็ ถ้ามัน ถูกอีหลี ผู้เฮ็ดก็คือสิบ่ได้มาเฮ็ดงานจั่งซี้ดอกเนาะ ก็สิ
ครับแม่น
ถ้าซื้อเอาแต่เลขแหละ แต่ว่าก็ซื้อไว้พอฟัง
อืม ครับ
นำเขา
แต่ว่าเฮามีสูตรเฮาก็เฮ็ดเนาะ
อืม แม่น
ก็ แอดมินมาขอถ่ายทำเพื่อแบ่งปัน
ครับครับ อืม
อาจารย์ก็บ่หวง
ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนล่ะครับให้ โชคๆหมานๆเนาะ
ครับ
อืมก็ ลองเบิ่งห่าเที่ยมันถูก ห่าเที่ยได้ค่ารถเกี่ยว อืม
กำลังสิเกี่ยวข้าว
เออแม่น
อ่า
ครับครับ
ได้ค่ารถเกี่ยวเนาะ ของขวัญปีใหม่พร้อม
อืม
นะครับผม
อ่ะสุดท้ายก็ขอบคุณอาจารย์พรชัยอีกเทื่อนึงนะครับที่ให้แนวทางครับผม
ครับครับ ครับครับ อ่า
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยว
ครับ นั่นก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์พรชัยนะครับบ่ได้ออกสื่อมาหลายงวดนะครับอาจารย์พรชัยก็บ่อยากออกสื่อนะครับเพราะว่าสูตรเพิ่นบ่เข้าแค่สองงวดแต่ก่อนนี่เคยเข้าติดต่อกันมา สามสี่ งวดนะครับแต่ เดินดีตลอดเนาะสูตรนี่ครับอ่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ อยู่คาแคร์เนาะ Perfect Car Care นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากล้างรถนะครับหรือว่า ทำความสะอาดนะครับล้างเครื่องล้างหยังก็มาได้เนาะ Perfect Car Care อยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ ทางออกไปสตึกนะครับ พี่น้องก็มาแวะได้เนาะอยู่บ้านมะเฟืองนะครับบ้านมะเฟือง ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็มักชอบจังค่อยเอาเนาะครับเนาะบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้นะครับเข้ามาแล้วก็ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ